อ๋อ ไอ้นี่ไงไบร์ทเวลาเราเข้าห้องแล้วแบบมันมันให้รอแป๊บเดียวใช่ไหมแสดงว่ามันมีตี้หนึ่งออกออกไงแล้วเรามาแทนตี้ที่ออก
อุ้ยของทองอยู่
ใช่ไม่มีคนลงแต่ใกล้ๆหมู่บ้านเนี้ยมีคนลงนะ
อันเดียวด้วย
Head for my marker.
This could be useful.
บอกปะ
หมู่บ้านเนี้ยมีคนลง
ไหนดูซิ
มาร์คให้ละ
ขอสุ่มไปนี้มีดวงหรือเปล่า กล่องม่วงโอเคได้ อยู่
This could be useful.
เฮ้ย เดี๋ยวไปเอา
โอ้ย ลืมไป ไม่มีอะไรให้กูเลยเหรอ
อุ้ย ดับ คู่
This could be useful.
อุ้ย
เดี๋ยวไปเอา
<laughs> ไอ้เหี้ย แกนแท้ของบุพาชุดติทิศไอ้เหี้ยมันเลย
เอา
ประกบดาบหรือเปี้ยงอีกแล้วอันนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เอามาก่อน
แล้วก็มีมีดสั้น นะ
Does anyone need this?
สีม่วง
ครับ ตอนนี้ไม่มีเอมิว
ทาชิ
This could be useful.
เอมิวไปไหน
ไม่ใช่ตานี้ด้วย ด่านเนี้ยไม่มีอยู่แล้ว
เราต้องการเอมิว
Look at this.
ดาบทาชิ
This looks helpful.
ทาชิผมไม่เล่นว่ะแม่งไม่อยากเปิดใจให้ทาชิเลย
ไม่เล่นกัน
ทำไมอ่ะ
โหทำไม
เชียละ มีคน ว่ะ
I see the enemy up ahead.
เอา ทำไมต้องขวดเราวะก็อยากรู้จริงทำไมเราไม่รู้
มีเกาะให้หน่อยไหมอะเกาะสีอะไรกัน
ไม่รู้ว่ะสำหรับผมผมว่าผมเข้าไม่ถึงมันอะก็เลยแบบไม่เอาดีกว่า
ไม่ไม่มีเลย เขาไม่ถึงเฉย
จริงๆเข้าไม่ถึง
เออสีขาวกูก็เอา ไปไปตรงนู้นกันแถวๆเนี้ย
Get moving.
เมื่อกี้เห็นคนหนึ่งผู้หญิงเสื้อขาว
ผู้หญิงเสื้อขาว
นี่ไง
กำลังไปกำลังไป
Join me now.
ผมไม่ต้องทำอะไรครับเพื่อนบอก
We will attack our enemies.
พี่ไม่เอาดาบ ปัดธนูผมไอ้เหี้ย
Send me a worthy foe.
มีอะไรไหมจ๊ะ
ขอกระบองนะจ๊ะ กิฟมีสกินนะ
เฮ้ยสกินว่ะ
กิฟมีสกินนะเอาไม่
Look at this.
ไม่สนเลย
อ้าวโทษทีพูดกับเราเหรอ
เอาหน่อยใช่
พอดีเราฟังภาษาอังกฤษไม่ออกอ่ะ
This could be useful.
อืม
อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ
It's to be useful.
ขอบคุณครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อหยิบผิดอัน
<laughs> แก ฉันรู้เลยเมื่อกี้แกจะพูดว่าอะไร
อ้าว
อะไรอะไรม่วงอ่ะ
ดาบคู่ม่วง
ดับคู่เอ๊ะเอาวะขอตึงแล้ววะเขาแบกเราได้ละ
อืมสบายแล้วตานี้นอนเล่นละ
จริงตีลังกาเล่นละ
อืมจริง
ลำบากกว่าเดิมอีก
มีคนแบกเนี่ยมันรู้สึกดีจังเลยโว้ย
เย้ เงา
Look at this.
เงาอะไรหรือ
เงาม่วงนูน
อ๋อลูน ก็น่าจะดีกับทาชีนะพูดถึง อะอะไรเปลี่ยนไปวะ คือบนท่าเสริมแก่ง ชาร์จโจมตีแนวราบ
เฮ้ย ใครยิงปืนปะ
ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่เรา นี่ไงนี่ไง
กูเห็นละ
Whoops. I might be in trouble here.
อืมโอ้โหไม่โดน
My blade is ready to unsheath. Send me a worthy foe.
อืม เกาะสีอะไรฟ้า
เพื่อนมันอะ
ไม่เห็นเพื่อนมัน
Let's uncage the tiger.
แต่ได้ยินเสียงสลิง อยู่โน่นอยู่โน่น
Our armor is whole again.
อ่ะนี่ไงเดี๋ยวละ
โอ้ยไม่โดนเลย
โอ๊ยชิบหายแล้วกู
Die, filth.
ไอ้เก็บดักกูม่วงไปปะ
อยู่อยู่กับพื้น
Look at this.
ผมหยิบมาเมื่อกี้ผมว่าจะเก็บดาบผมแล้วมันติดมาด้วย
โอเค
sorry นะ
ใช่เมื่อ กี้หาอยู่หาไม่เจอ
Now it may perform its function again.
เพราะว่ามันหล่นไป ไหนวะ
ธนูมันดูโง่อยู่ว่ะ
อะไรวะเนี่ย จู่ๆก็จู่ๆก็เหยียดธนูเฉยเลย
ไม่ใช่แค่ธนูหรอก
เปล่าไม่ได้เหยียด
อาวุธตีไกลทุกเกมในเกมเนี้ย มันดูอย่างนั้นจริง
ไม่จริง
ๆเว้นให้สองกระบอกของปืน
ทิ้งดีกว่า
airdrop อะปืนรังผึ้งกับปืนไฟอะเออ รู้สึกอันนั้นดูฉลาดน้อยหน่อย
ดูฉลาดน้อยเลยด่านี้
อืม
คืออะไรวะฉลาดน้อย
เฮ้ยเดี๋ยว
ปืนรังผึ้งกว่าจะยิงได้ก็ต้องชาร์จให้เต็มอ่ะ
หยิบกระบี่มาอีกอันหนึ่งดีกว่า
แต่มันตึงอะ
อืม มันตึงละ แต่เหลือคิดสภาพถ้าคนเห็นมันชาร์จขนาดนั้นอะใครจะยืนให้มันชาร์จจนเต็มหลอดเขาก็มาสลิงขัดเรียบร้อยแล้วชาร์จใหม่
มันอยู่ที่เราหาไงเราต้องหาช่องที่แบบอีกฝ่ายมองไม่เห็น
อืม อีกฝ่ายมองไม่เห็นเราก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะ
มึงก็มองให้เห็นดิ
ขอ skin หน่อยจ้า
เอาอะไรจ๊ะ
skin เดิมเลยจ้า
ไม่เห็นหรอก
อยู่ไหนเอ่ย
อยู่นี่จ้า
Look at this.
ไปร้านค้าได้ไหม เฮ้ย ไปร้านค้าดีกว่า
วางแล้ววางแล้ว
ไปดิ
Go here.
ไปเมืองทองนี่ดีกว่า
ได้ได้ร้านค้าไหนก็ได้เอาไป
Never mind.
แต่ตรงนี้ตอนเริ่มต้นมีคนลงนะเมืองเนี้ย
ได้แล้ว
ระวังไว้ไม่แน่ใจว่าฟาร์มแล้วออกไปยังนะ มีกระเป๋าให้เก็บนะ
My wounds are sealed.
ก็ดีนะ
จะได้ประหยัดตังค์
เงินยิ่งไม่มีอยู่
นั่นมันอ่างนี่มาเอ้ยไม่ใช่บอ
ไม่มีได้ไงวะเขามีห้าพันหกพันกันเองมีสองพัน
เอาละเอาอะไรโยนลงไปอ่ะ
ก็เราไม่ได้ฆ่าใครเหมือนนายนี่
บ้าถ้ามัน
ต้องเอาอะไรโยนอ่ะ เอามีด
โยน
ไม่ได้รูทเงินเลย
โยนเหรอ
อะไรก็ได้โยนลงไปเลย
This looks helpful.
มีใครอยากได้ไหมอะ
ไม่เอาอ่ะเอาไปทำไมอ่ะ
เห็นไหมขนาดอาวุธตีไก่สีทองเกมนี้คนยังขยะแขยงเลย
เฮ้ยขอ มาผมหยิบเอง
Don't even think about taking
มีเห็นไหมเขาเอาไปแล้ว
เล่นเล่นเอง
อ่า
I've marked something for you.
ชิ้นนี้อีกอันหนึ่งมีใครอยากได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นทาจิโยนทิ้งไป
ไม่เอา
อืมมันขยะแขยงกันหมดอะของพวกนี้
ลงบ่อน้ำไปเลย เอาหยิบหยิบมันไว้ลงโยนลงบ่อน้ำไหมอะคนอื่นได้ไหม
I've marked something for you.
มีด สั้น
โหปืนใหญ่
ใครยิงอะไรปะไม่มีคนนะมีคนมีคนมีคน
ไม่นะ จริงไหมนะ
จริงจริงจริงรวมตัวกัน
ไปเด้งรถตัวรถตัว
นู่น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 
เห็นละ
The enemy
Getting
โอเค
is near.
closer.
โอ้ยกูยังไม่ได้บัฟเลย
ผมโดน
I might be in trouble here.
ผมต้องเศร้า
สองตี้
Me now.
เน็กเน็กเน็กตัวนี้ก่อน
กูอยู่ใกล้มึงนี่แหละ
Let them know fear. Take care.
มันยิงมันยิงไอ้นี่ใส่ว่ะ ใจเย็นกันนะ
Time for this tiger to earn his stripes!
อือฮึ
I shall purify the souls of their filth.
And you thought I was dangerous before!
ผมโดนสองตัวว่ะ
หมีตายว่ะชิบหายเราโดนไอ้นี่กันว่ะ
Die,
สวย
filth.
หลังหลัง
เดี๋ยวกองม่วงตัวหนึ่งนะ
What a hungry thing the grave is.
ช่วยผมคนได้ปะ
ได้ได้บายเดี๋ยวกูไปชุบหมี
ไปไปไปชุบหมี ช่วยช่วยกันชุบนั่นแหละช่วยกัน
ตีหนึ่งอยู่แล้วน่ะ
ใช่ใช่มันชุบเสือขึ้นมา
อือฮึ
Thank you.
My wounds are sealed.
โอ้โหกูโดนไอ้เหี้ยโคมไฟไอ้ปวดหัวเลยกู
Like fighting a child.
โอ้
โอ้ยอะไรอะ
I am restored. One day, perhaps,
เราต้องรีบไปอะนะ
I will be mortal.
ใช่ไหม
อืม
ไปเลย
กูไม่มีเพิ่มเลือดเยอะขนาดนั้นนะ
เพิ่มเรื่องผมหมดแล้ว
ใช่แล้วเรายืนตากวงไฟนานไปหน่อยไม่ได้เก็บเยอะ
ไอ้เหี้ยปีนไม่ได้วะไอ้สัส
เห็นไหมพอตีไหนเข้ามาบุกเราแม่งจะชนะ
โอ้
เฮ้ยมีมีมีนะอยู่กับเรา
อยู่กับเรา
My wounds are sealed.
รีบฮิวกันเลย เห็นแล้วล่ะ
อุ้ย
Hold, not yet.
ไปไหนแล้ววะ
อยู่ดี
Send me a worthy foe.
หมด เก็บของเพิ่มเลือดมันไป
หลังผมมาหลังผมมา
ใครยิงปืนปะ
นั่นไงนั่นไงพระข้างหลังอะ แป๊บนึงนะขอเติมก่อนแป๊บนึง
I'm being hunted.
ห้าร้อยยี่สิบ สวย
โอ้
เฮ้ยดาบคู่ม่วงอีกอันหนึ่ง
Lovely, as if freshly hammered and wrought.
เก็บ คือถ้าเปิดมาดิสองสี่หกแปด เปิดมาคือมึงจะเจอดาบแปดเล่มอยู่ในตัวกู ไม่มีอะไรมาก
พอแล้ว
เฮ้ยโอ้โห นี่อันนี้เลยมึง
Consider yourself under my
หยกม่วงใช่ไหม
อีเหี้ยมึงเจอกัน
protection for the moment.
มีทั้งทองทั้งม่วง
ป่ะ
This could be useful.
มีใครมีที่เพิ่มเลือดแบ่งปะ
นี่แหละ โห
ไม่มีอะไร
มีแค่อันเล็กอ่ะ
อะไร
โอเคอันเล็กก็ได้
กูใช้อันเล็กมาตลอดทางเลย
โอเคขอนิดนึงโอเค thank you
I need you here.
ร้านค้าไหม
ราคาเออควร
ไป
เออไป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 
หยกต้องการปลดช่อง
ที่
Can sense our prey.
นิดหน่อย
ถือว่าไอ้ตี้โจรสลัดเมื่อกี้ตัดตัวปัญหาไว้ได้ตี้หนึ่งน่า
My blade is ready
รำคาญโจร
น่า
to
สลัดเมื่อกี้
รำคาญจริงโจรสลัด
unsheath.
ถ้าเมื่อกี้มึงไม่ใช่โจรสลัดมึงแตกไปนานแล้วไอ้เหี้ยกูพูดแค่นั้นเลย
เสือ เมื่อกี้หมีมาโดนลุมด้วยเราสองคนไปเอาอีกฝั่งหนึ่ง
อืมถือว่าก็โอเคที่หมีดึงตัวออกไป
The shadow will shortly begin to spread.
ถูกโจรสลัดมันเสียได้เสือเราได้โจรสลัดเราคุ้มกว่า
อืมก็จริง
ถือว่าดึงออกไปถูกแล้วล่ะ
You have our gratitude.
ทำไมอยู่ดีเลือดกูเพิ่ม
ผมตะกบแม่งไปเลยอะไอ้เหี้ยมังกะกูไอ้เด็กเหี้ย ไม่ใครมา
เอ้ยไถ
หมีเลือดไม่เต็มนะหมี
แต่มันไม่สั้น
This could be useful.
อะไร มิสซันอีกแล้ว
Your assistance is noted.
The shadow thickens.
นายดูสิโยโตเรามีอันนี้ด้วยโยโต
อะไรวะเนี่ย
อันนี้เราก็มีนะ อันนี้เราก็มี
เฮ้ยมีมีมีไบค์ไบค์ไบค์ตรงนี้ไบค์
เห็นแล้วเห็นแล้ว มันมาซื้อชุบเปล่าวะ
น่าจะใช่
Join me now! We'll attack our enemies.
โอ้
Gaze upon my enemies.
เอออยู่ใกล้ๆกูไว้ใกล้ๆกูไว้โอ้ไม่ทัน
I'm being hunted.
จริงจริงๆไม่เป็นไรมึง
กูตาย
I shall purify the souls of their filth.
เพื่อนมัน มาเนี่ย
สองตัวนะ
โอ้ชิบหายละหนีโดนเคาน์เตอร์
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เอาให้ได้หนึ่งตัวก่อนนะจังหวะนี้
The moment for my vengeance is not yet nigh.
ตายหนึ่ง
เราโดนไล่
เฮ้ยเนียนเนียนเนียนหมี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 
Our armor is whole again. My injuries afflict me no longer.
ยอดมี คนมา
มันตี้มันตี้มัน
โอเคกำลังไปกำลังไป
เออกูรอดกูรอด มันยังมันยังตามเอาอยู่ป่ะ
The moment for my vengeance is not yet
อยู่ อยู่อยู่กับกูนะ
กำลังไปทางนั้นนะรอแป๊บหนึ่ง
nigh.
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ยสามตี้สามตี้สองอีกมันมาอีกที่หนึ่ง
โอ้
สองตี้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 
โอ้โอ้โอ้
ออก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 ไหมออกไหม
ออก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 ให้ได้ออกให้ได้ออกให้ได้
ออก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  ออกเลยสองตี้สองตี้
โอ้ไอ้เหี้ยกูตายวะ
Tell no lie.
หายละไม่อะไรไม่อะไรเดี๋ยวเก็บชุบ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 
แมงฝั่งกูเดือดจัดเลย
มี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 ที่ไอที่ศพไหม
เพียบเลยเขาไฟกันอยู่อ่ะสามสามอยู่ตรงหน้ากลางศพกูนะ เห็นไหมข้างหน้า
มันก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะเห็นสักหน่อยนี่
Your assistance is noted.
Thank you.
You have our gratitude.
มันชุบปะ
ไปไปถอยถอยถอย
ถอยถอยถอย
My injuries afflict me no longer.
ตี้เดียว ถอยเลยถอยเลย
โอเคยังโกงความตายไม่ได้อยู่
แม่งอาวุธผมหล่นไว้เฮ้ย
Now it may perform its function again.
เมื่อกี้นี่หงเย่มีคนมาชุบปะตัวที่หมีฆ่า
มีมีแต่มันอีกมันมันมามาสองตี้ไงมันคนละตี้ไงมันบอกกันอยู่
เพราะงั้นก็ไม่น่าชุบสำเร็จหรอกทั้งนั้นอ่ะ
ไม่มันเกิดมาแล้วเพื่อนมันชุบเกิดมาแล้ว
อ๋อเอาละ
แต่มันมีอีกตี้หนึ่งวิ่งมาใส่กับมันไง
เตรียมไปตึงกันตรงนู้นอีกอันหนึ่งได้เลย
โอ้ย เจ ไม่มีผงเพิ่มเลือดละ
My injuries afflict me no longer.
ชิบหายละ ในแมปมีตรงไหนบ้างวะ
ร้านค้า ร้านค้าร้านค้าร้านค้าก่อน
อืมราคาก็ดี
เออ แวะเลยแวะเลยต้องเอา กระบี่คูณห้าอะไรไม่รู้ เฮียยังโกงความ
My blade is ready to unsheath.
ตายรอดสามวะ เฮียเป็นไปได้ไงวะ
เงินหมดแล้วได้แค่นี้ละ
มีสองพันห้าเอาไหมมีมีอยู่เท่าไหร่อะ
หมดแล้วศูนย์แต่แต่ได้
ไม่ไม่
ได้มา
ได้
ได้มาสี่อัน
โอเคคิดว่าพอใช่ไหมถ้าคิดว่าพอเอ้ยใครยิง
ผมยิงผิด โทษโทษผมกดผิด กระบี่ สวย
This could be useful.
อะไรวะเนี่ยปิงเองหยิบเอง what the
ได้ยินกระบี่แล้วก็มีเสียงปืนเบนจาเนต
มัน เฮ้ย
เจอหนึ่งตัว
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงนี้ตรงนี้ ไป
Strike incoming!
Join me now!
I'm being hunted!
แช่แข็งไว้ก่อน
The moment for my
The tiger.
โอเค เน็กต่อคอมโบ
vengeance is not yet nigh.
สวย
I shall purify the souls of their
Time for this tiger to
หนีไหมหนีไหมเขาแปลงร่าง
โอ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียว กูอันติอยู่อะดิ
Will attack our enemies.
หมีหมีตามอยู่
กูโดนแล้วกูโดนแล้วระวังอย่าโดนจับอีกคนนะเออ
โอ้ชิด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 
ซ้ายหนึ่ง
โอ้
โอ้โดนจับ
โอ้ยชิบหายละไบโอ้โห
โอ้โหชิดเอาให้รอดเอาให้รอด
Consider yourself under my protection for the moment.
โอ้โห
เฮ้ยมันคือล่างแล้ว
Your assistance
หมีหมีเนียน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 ได้ไหมอะ
โอ้
My injuries afflict me no longer.
มันชุบเพื่อนว่ะ
ชิบหายแล้วมันชุบสำเร็จว่ะ
โอ้
ไม่เสร็จไม่เสร็จไม่เสร็จ
โอ้ มีถอยถอยได้ไหม
As if
ถอยได้
หมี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 
freshly hammered and wrought.
เอาไม่เอองั้นไปไปไปเลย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 ทิ้งทิ้งทิ้งมันชุบเสร็จไอ้ที่ไม่น่าเรียกเลยกู
โอ้ยแม่งปกี้กูป่าดาวกระจายติดต้นไม้ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้อ
นิดเดียวไอ้เหี้ยเมื่อกี้จะได้เว่ยซานแล้วไอ้เหี้ยถ้ามันพระนะไอ้สัตว์ไม่ใช่เว่ยซานดิโนบุทาดะดิเหี้ยมึงชนะเพราะมึงมี buff Phoenix นะไอ้สัตว์
I am restored.
โอ้ยวงอย่างแรงละ
One day, perhaps, I
ขวามี
ใช่
will be mortal.
พระมันจะตายไงวะ
I am restored. One day,
โอ้ยแม่งเอ้ย
ตายแล้ว
perhaps, I will be mortal.
มันดักกูตรงวง
อยู่ก่อน
My injuries afflict me no longer.
โอ้ตายแล้ว เออเออ จอดคิวไม่ได้เมื่อกี้
No life is sacred,
ไม่อะไรไม่ อะไร
especially not yours.
ได้ที่สามบอกวะไม่สามก็สี่อ่ะมีสองอันนะ
อ่าไอ้เหี้ยเอ้ย
Follow my directions.
ไม่เป็นไร damage เดือดๆไป